ห้าจุดศูนย์ เราไม่จำเป็นต้องดูยูตรับไปแล้วหาของไปอีกต่อไปแล้วนะครับผมเพราะมันจะมีระบบใหม่เข้ามาใน ห้าจุดศูนย์ ก็คือระบบนำทางไปหาไอเทมนั้นนะครับสวัสดีครับผม tama และ ห้าจุดศูนย์ มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างไปฟัง tama เล่ากันครับการอัดเรซินจะมีบอกแล้วนะครับผมว่าเรามีเรซินอยู่เท่าไหร่นะครับผมและถ้าเกิดว่าเรา craft เกินไปมันก็จะขึ้นมาตามจำนวนที่เรา craft ได้สูงสุดนะครับก็คือ ห้า อัน และเมื่อ เอ อาร์ ห้าสิบแปด เราสามารถเพิ่มระดับโลกเป็นระดับโลกเก้าได้แล้วนะครับผมและมอนใน world จะมีเลเวลเพิ่มขึ้น สิบ ครับ artifact ตามภาพที่ผมขึ้นให้จะมีมาให้แลกในสรรสร้างแล้วนะครับ เพิ่มปักหมุดใน map อีก ห้าสิบ อัน ปรับปรุงระบบอาหารให้เราหาได้ง่ายขึ้น และถ้าเกิดว่าเรากดใช้อาหารมันจะเรียงจากอาหารดาวน้อยสุดไปอาหารมากสุดครับ ตอน craft หินชมพูเราไม่ต้องมานั่งเลื่อนนะครับผมมันจะเพิ่มให้เป็น ห้า อัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็กด craft ได้เลย ตอนอัพเลเวลอาวุธนะครับผมมันจะมีบอกนะครับผมว่าเราจะได้หินชมพูคืนเท่าไหร่ เกิดว่าคุณทำ quest ชื่อเสียงของเมืองไหนเสร็จแล้ว quest ชื่อเสียงของเมืองนั้นจะหายไปเลยนะครับ quest ชื่อเสียงใน บี พี ก็จะหายไปนะครับผมแต่จะมี quest ใหม่มาแทนที่ นั่นก็คืออัพ artifact ให้ถึงเลเวลยี่สิบห้า ชิ้นนะครับผมและเราก็จะได้ gem มา หกสิบ โมล่าแล้วก็ขวดน้ำหอมครับในเมือง Natlan ก็จะมีตัวของน้องๆมาช่วยทำให้การสำรวจ map ของเราในง่ายยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องคนนี้ที่มีการมุดดินน้องอีกคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำหรือดำลาวาก็สามารถพาเราไปได้ หรือจะเป็นน้องคนนี้ที่ช่วยในเรื่องการปีนป่ายมีตัวละครใหม่มากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องโมรานีที่มี mechanic ในการวิ่งบนน้ำได้คาชินะที่มี skill เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วคีนิดที่ skill สามารถปีนป่ายไปมาตามกำแพงได้สำหรับ ห้าจุดศูนย์ มีอะไรเพิ่มขึ้นมา tama มาขออัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันตอนสรุป patch ห้าจุดศูนย์ สั้นๆตามสไตล์ช่อง tama นะครับ